สวัสดีครับ พีเพนะครับผมวันนี้ พีเพจะมารีวิวในการเปรียบเทียบกับบอดี้ของแท็บเล็ต Xiaomi ที่พีซื้อมานะครับผมพีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีสั่งซื้อมาทั้ง สี่ ตัวนี้เป็นเครื่องศูนย์ไทยผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พีก็กดซื้อผ่านลิงก์ที่พีแนบให้ด้านล่างคลิปนี้บางคนค้นหาเองอาจจะไม่เจอผมแนะนำว่าให้กดซื้อผ่านลิงก์ที่พีแนบให้บางครั้งค้นหาเองอาจเจอของปลอมนะผมว่าของปลอมมันเยอะมากครับวันนี้พี่จะมาเปรียบเทียบระหว่างเจ้าตัว Redmi Pad Pro Xiaomi Pad หก กับเจ้าตัว Redmi Pad เอส อี ตัวใหม่ล่าสุดผมตัวนี้ Redmi Pad เอส อี แปดจุดเจ็ด นิ้วครับซึ่งเป็นแท็บเล็ตที่พกพาง่ายมากตัวนี้น้องเล็กสุดผมจับหนึ่งมือถนัดมากในตัวนี้ครับผมในการใช้งานนะครับพี่จะให้ดูก่อนว่าเจ้าตัว Redmi Pad Pro มันเป็นไงบ้างในการจับผมตัวนี้ซึ่งหน้าจอบอกเลยว่าหน้าจอคือใหญ่มากหน้าจอผมมาพร้อมกับหน้าจอ สิบสองจุดหนึ่ง นิ้ว refresh หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ลำโพง สี่ ตัว Dolby Atmos บอกเลยว่าสุดจัดมากครับ ซี พี ยู ก็มีความเร็วความแรงมากผมตัวนี้ใช้ตัว Snapdragon ผมตัวนี้ เจ็ด เอส Gen สอง ซึ่งบอกเลยว่าเล่นเกมสบายหายห่วงหน้าจอใหญ่ครับผมตัวนี้ดูหนังฟังเพลงสัพพีบอกเลยว่าสบายผมอันนี้ body ผมนี่ครับ body ซึ่งพีชอบมาก body ครับแล้วก็การดีไซน์ของตัวเครื่องน่ะรู้สึกว่ามันมีความพรีเมียมมากเลยครับผมถ้าเปรียบเทียบกับตัว Xiaomi Pad หก นะครับก็อันนี้ สิบเอ็ด นิ้วเนาะหน้าจอนี่ สิบสอง จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าผมแต่ถ้าพกพาง่ายตัว สิบเอ็ด นิ้วตัวนี้พกพาง่ายผมแต่อันนี้ดูหนังฟังเพลงบอกเลยว่าสะใจผมตัวนี้นะครับ body ผมบอกเลยว่า body มีความสวยงามจริงเจ้าตัว นี่ครับ Redmi Pad Pro ครับราคาพีซื้อมา หกพันเก้าร้อย นะครับผมตัวนี้เดี๋ยวพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อด้านล่างให้นะครับบอกเลยว่าครบจบลำโพง Dolby Atmos สี่ ตัวถือว่าเสียงกระหึ่มครับมีพอร์ต สามจุดห้า นะครับผม body บอกเลยว่าสวยจริง สวยมากครับผม body ครับผมตัวนี้นะครับเป็น Android สิบสี่ ทั้ง สี่ ตัวเลยผมตัวนี้นะครับเป็น Hyper โอ เอส นะครับเดี๋ยวผมว่าหน้าจอครับหน้าจอสัพพีถือว่าสีสันสวยงามมากครับผมตัวนี้เนาะนี่ครับ body มาดูเจ้าตัว body Pad หกผมซึ่งพีชอบมากมันจับแล้วมันเข้ากับสรีระของมือเรามากครับราคาพีซื้อมาตัวนี้ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทครับเดี๋ยวจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อด้านล่างให้นะครับนี่ครับลำโพงสี่ตัวเกรดวัสดุบอกเลยว่าเวลาสัมผัสรู้สึกความพรีเมียมของตัวเครื่องมากเลยครับผมตัวนี้นะครับเห็นว่าดีไซน์มีความสวยงามมากเลยครับผมนี่ครับ ซึ่งพีชอบ detail ในการเก็บเรื่องดีไซน์ของเจ้าตัว Pad หกมากเลยอ่ะนี่ สวยครับ Pad หกนี่ก็สวยจริงๆนะตัวนี้นะครับผมนี่ครับลำโพง Dolby Atmos นะผมตัวนี้ สี่ ตัวปรับ Equalizer ได้อย่างจริงจังนะผมตัวนี้เสียงคือดีมากเลยครับ หน้าจอ refresh หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ผมตัวนี้ touch กดสับพีบอกเลยว่า work มากครับ หน้าจอถ้าเปรียบเทียบหน้าจอนี่ครับ สิบสองจุดหนึ่ง นิ้วผมกับ สิบ นิ้วก็จะประมาณนี้นะครับผมเพื่อนๆลองพิจารณาดูครับ มันจะลักษณะนี้เลยครับผมสับหน้าจอผมที่ผมพี่จะให้ดูว่าหน้าจอนี่ครับ มันก็จะประมาณนี้นะผมนี่ครับ body ก็จะมีความใกล้เคียงกันครับ ในส่วนของเจ้าตัวนี่ครับตัวนี้บอกเลยว่าขายดีมากครับ ซึ่งบอกเลยว่าคนใช้กันเยอะมากจริงๆครับ กับเจ้าตัว Redmi Pad SE สิบเอ็ด นิ้วผมตัวนี้จอ สิบเอ็ด นิ้ว refresh เก้าสิบ เฮิรตซ์นะผม เอช ดี Plus ลำโพง สี่ ตัว Dolby Atmos กับราคา สี่พันสามร้อย บาท บอกเลยว่าตัวนี้คือคุ้มจริงครับ นี่ครับ body ในการดีไซน์สับพีบอกเลยว่ามันสวยจริงนะ สวยครับ คือดีไซน์ตัวนี้อยากบอกเลยว่าสวยจริงอ่ะนี่ครับในการเก็บพี่รู้สึกว่ามันเก็บ detail ดีอ่ะนี่ครับคล้ายๆตัวนี้ผมเห็นไหมว่า อันนี้ สิบเอ็ด นิ้วผมคล้ายกันเลยครับ คือเก็บ detail ของตัวกล้องอ่ะบอกเลยว่า work ครับ สวยครับ วัสดุมันจะคล้ายตัว Pad Pro ครับ วัสดุของมันนะครับผมตัวนี้เป็น Unibody นะครับผมนี่ครับ ซึ่งก็สวยงามผมผมถ้าเปรียบเทียบกับตัว Pad หกนี่ครับ body มันจะมีเนื้องานที่ใกล้เคียงกันมากครับ ตัว Redmi ตัวนี้นะผมนี่นี่ครับ ซึ่งสับพีมันก็สวยอ่ะลำโพง สี่ ตัวผมตำแหน่งมีความใกล้เคียงกันมากครับ Dolby Atmos ปุ่มกดต่างๆ ก็ตำแหน่งมันเหมือนกันเลยผมตัวนี้ลดเสียงเพิ่มเสียงด้านข้าง ก็จะมีความใกล้เคียงกันมาก ก็คือเหมือนกับตัวรุ่นพี่ผมนี่ครับลดเสียงเพิ่มเสียงด้านข้าง แล้วก็ปุ่มตัว power อยู่ด้านบนเหมือนกันผม มาดูว่าเจ้าตัวใหม่ล่าสุดผมเจ้าตัวที่แบบรู้สึกว่าพี่รู้สึกว่าอนาคตขายแน่นอนเจ้าตัวนี้ผมบอกเลยว่ามันลงขายแล้วนะครับผมไปกดในการสั่งซื้อใต้คลิปพี่ได้นะครับนี่ครับเจ้าตัว Redmi นะครับผมตัวนี้ Pad SE แปดจุดเจ็ด แท็บเล็ตที่สามารถจับ หนึ่ง มือได้อย่างสบายหายห่วงผมตัวนี้นะครับจับ หนึ่ง มือแล้วก็หน้าจอบอกเลยว่าหน้าจอสีสันคือสวยมากครับผมตัวนี้ Android ครับผม สิบสี่ครับผมเป็น HyperOS พี่รู้สึกว่าหน้าจอสีสันจัดจ้านดีมากครับ มีความพรีเมียมในการออกแบบของหน้าจอครับ เป็นหน้าจอที่มีความ smooth refresh ตัวนี้ เก้าสิบ เฮิรตซ์ เอช ดี Plus หน้าจอ แปดจุดเจ็ด ลำโพงคู่แบบตัว Dolby Atmos ปรับ Equalizer ได้ดีกรีเหมือนกับทั้ง สาม ตัวนี้ในการปรับ คือปรับได้ถึง เก้า รูปแบบครับ บอกเลยว่า work มาก ซี พี ยู Helio จี แปดสิบห้า สับพีบอกเลยว่าเพียงพอมากในการใช้งานครับ touch กดก็ถือว่าโอเคผม กล้องหลังผมตัวนี้ แปด ล้าน กล้องหน้า ห้า ล้านสับพีใช้งานมาก็ถือว่าเพียงพอครับ สีสันก็คือดีมากของหน้าจอครับนี่ครับ ถ้าเปรียบเทียบกับหน้าจอของตัวนี้เนาะนี่ครับ หน้าจอก็จะประมาณนี้ผมนี่ครับ คือตัวนี้ผม แปดจุดเจ็ด นิ้วก็ถือว่าสวยงามครับนี่ครับ ถ้าเปรียบเทียบหน้าจอให้ดูผมว่าหน้าจอต่างๆเป็นไงบ้างเนาะนี่ครับ อันนี้ก็ประมาณนี้ผมครับ อันนี้ สองจุดแปด เค ครับ ความชัดมันจะชัดกว่ารุ่นอื่นนะครับผม อันนี้ เอช ดี Full เอช ดี Plus นะผมตัวนี้แล้วก็อันนี้ สองจุดห้า เค ครับผมแล้วก็ refresh หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นี่ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์จะมีความ smooth นะผมมากเลยครับผมในการใช้งานครับ นี่ปึ๊บ นี่ครับ ก็ถือว่าเป็นแท็บเล็ตที่พี่รู้สึกว่าใช้งานมา happy มากครับ ในการใช้งานทั่วไปผมหรือว่าเล่นเกมทั่วไปทั้ง สี่ ตัวก็ทำงานได้อย่างสบายครับผมแต่ถ้าใครเล่นเกมหนักๆเนาะเล่นเกมหนักก็คือไป สอง ตัวนี้ผมพวก อาร์ วี ปรับได้สูงสุดอ่ะ ตัวนี้จะเล่นดีมาก ระหว่าง Pad Pro กับ Pad ตัว Pad หกเนี่ยจะเล่นดีมากแต่ถ้าใช้งานทั่วไปผมชีวิตประจำวันพกพาง่าย พี่รู้สึกว่าตัวนี้พกพาง่ายมากครับผมแล้วก็เล่นใช้ทั่วไปผมดูหนังฟังเพลง Netflix เป็น แอล หนึ่ง ทั้ง สี่ ตัวผมตัวนี้ สี่พัน กว่าบาท ได้จอใหญ่สับพีถือว่าคุ้มมากเจ้า Pad เอส อี ครับ แต่ถ้าใครเล่นเกมหนักๆเนาะไป Pad หก ไม่ก็ Pad Pro ไม่ก็ Pad หก เอส Pro ถือว่าคุ้มครับ เดี๋ยวพี่จะขอแนบลิงก์ต่างๆกับโปรโมชั่นล่าสุดให้นะครับนี่ครับให้ดูเลยครับผมว่าหน้าจอมันเป็นไงบ้างนะครับซึ่งบอกเลยว่ามันมีการ touch การกดสับพีถือว่าไหลลื่นครับและมีความ smooth ในการกดมากครับผมดีครับถือว่าเป็นแท็บเล็ตที่พีอยากไว้ใจได้ผมในการใช้งานครับบอกเลยว่ามันครบมันจบจริงๆครับนี่นี่ครับสวยอ่ะสวยสวยเอาตรงว่าสวยครับตัวนี้ก็สวยนี่ครับอันนี้ก็สวยครับผมก็เอาตรงแล้วแต่คนชอบนะว่างบเราเท่าไหร่เนาะแต่ส่วนตัวรู้ว่าถ้างบ แปดพัน อ่ะตัวนี้คุ้มแล้วก็งบจัน เจ็ดพัน กว่าบาทตัวนี้หน้าจอใหญ่พกพาง่ายมากครับเป็นน้ำหนักที่สพีรู้สึกว่ามันก็เบาดีนะนี่ครับแต่มันก็อาจจะใหญ่เกินไปแต่ถ้าใครไม่ชอบเล็กๆก็อันนี้ตอบโจทย์ครับนี่ปึ๊บสวยทั้งหมดเลยแท็บเล็ตส่วนนี้ขอบคุณครับเดี๋ยวพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้เนาะบางครั้งราคามันอาจจะขึ้นจะลงผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ